สองศพพ่อลูกนอนตายอยู่ในนั้นศพพ่อเนี่ยแห้งกลังเหลือแต่หัวกะโหลกกับโครงกระดูกศพลูกขึ้นอืดหนอนชัยไต่ยัวเยี้ยเลยแล้วที่มันน่าตกใจเด้งที่สองคือในบ้านร้างแห่งนี้เต็มไปด้วยเครื่องรางของขลังเต็มบ้านผ้ายงผ้ายันเต็มไปหมดเลย ต่อเลยคุณผู้ชมที่อำเภอเมืองนครศรีธรรมราชเขาบอกว่าชาวบ้านตกอกตกใจเลยเพราะบ้านร้างที่ไม่มีใครอยู่นะฮะปิดเงียบมานาน มีคนไปเจอสองศพพ่อลูกนอนตายอยู่ในนั้นศพพ่อเนี่ยแห้งกลังเหลือแต่หัวกะโหลกกับโครงกระดูกศพลูกขึ้นอืดหนอนชัยไต่ยัวเยี้ยเลย แล้วที่มันน่าตกใจเด้งที่สองคือ ในบ้านร้างแห่งนี้ เต็มไปด้วยเครื่องรางของขลังเต็มบ้านผ้ายงผ้ายันเต็มไปหมดเลย คุณผู้ชมตอนนี้เบื้องต้นนะฮะจากการตรวจสอบแล้วเจ้าโอ้โห กุมารทองผ้ายันแล้วดูนะฮะ
อืม
คือชาวบ้านแถวนั้นบอกว่าผู้หญิงเป็นลูกชื่อป้าแอะอายุ57นอนหงายใส่ชุดสีเหลืองกางเกงขายาวสีดำคือสภาพศพเนี่ยยังไม่แห้งนะฮะแต่พองอืดส่งกลิ่นเหม็น ส่วนคนพ่อ ชื่อสำเริงหรือลุงเริง คือ คนพ่อเนี่ยคุณผู้ชมเหลือแต่หัวกะโหลกแล้วก็โครงกระดูกเลย ตายอยู่ข้างๆกัน คือเบื้องต้นนะฮะคุณผู้ชมจากการตรวจสอบเขาบอกว่า ประมาณปี 63 ลุงเริงเนี่ยแกป่วยเข้าโรงพยาบาลหลังจากนั้นก็ออกมาจากโรงพยาบาลแล้วป้าแอะลูกสาวก็เลยไปรับมาพักอาศัยอยู่ที่บ้านหลังนี้ แต่ป้าแอะแกมีพฤติกรรมคือไม่ยอมให้ญาติให้คนในครอบครัวเนี่ยมาเยี่ยมเลยแกจะเก็บตัวอยู่กับพ่อกันสองคนเท่านั้นเอง แล้วตัวป้าแอะเขาเชื่อเกี่ยวกับเรื่องไสยศาสตร์ ตอนนี้นะฮะตำรวจบอกเอาอย่างนี้ สงสัยว่า ตัวของลุงเริงเนี่ยแกน่าจะเสียชีวิตจากโรคประจำตัว ตายมาเป็นปีแล้วที่เหลือแค่โครงกระดูกกับหัวกะโหลกแต่ป้าแอ๊ะไม่ยอมแจ้งญาติพี่น้องแล้วก็อยู่กับศพ
อืม ค่ะ
แบบนี้เป็นปีคุณผู้ชมคนที่ให้ข้อมูลดีที่สุดก็คือคนในครอบครัวคือน้องชายของป้าแอ๊ะเอาลองฟังดูฮะ
ตอนแกแวะไปเอาตังค์นะพอตังค์ไม่พอแกก็ไปเอาแล้วกัน
อืม อืม
ถึงก็บอกเขาข้าวมาเลยพอกัน
2 ปีเลยนะ
ผมก็น่าจะประมาณนั้นไม่แน่ใจ
แต่ว่ากับพอเรานี่เราไม่เคยเห็นเลย
แกไม่เข้ามาช่วงนั้นแกไม่เข้ามาเลย
ซึ่งตอนนี้เราหัวใจไหมว่า พอยังอยู่เลยไหม
ก็พอใจ
ใช่นี่เราคิดว่าเป็นอะไรเห็นว่าน้องสาวเรานี่ไปเกี่ยวกับอะไรนะ
ผีซ่า
ปีซ่าเป็นอะไรนะแกเป็นหลังทรงอะไรนะไปอะไรนะ
แกเชื่อไปในเรื่องพวกนั้นนะ
เหลือเหลืองประมาณไหนอะ
คือตอนนี้ต้องส่งร่างนะฮะไปให้เจ้าหน้าที่ชันสูตรหาสาเหตุการเสียชีวิตแต่ว่าคืออย่างที่บอกแหละครอบครัวก็สงสัยคือลุงเริงแกน่าจะเสียชีวิตก่อนแล้วป้าแอ๊กแกก็อยู่กับศพพ่อแบบนั้นน่ะ
ค่ะ
จนกระทั่งตัวแกเองตายตาม แล้วหลังจากนั้นก็ไม่มีใครรู้อีกเลยแล้วบ้านหลังนั้นก็เลยกลายเป็นบ้านร้างจนชาวบ้านเพิ่งมาเจอ
ญาติสันนิษฐานว่าที่แกไม่แจ้งตอนแรกว่าพ่อเสียชีวิตอาจจะเป็นเพราะว่าแกได้เงินจากเบี้ยคนชราของคุณพ่อถ้าไปแจ้งตายว่าพ่อเสียชีวิตไอ้เบี้ยตัวเนี้ยมันก็จะถูกระงับไป
ครับ อ๋อ
เป็นรายได้ของทางบ้านเขาอันนี้เป็นการสันนิษฐานของทางญาตินะคะ
เพราะว่าตัวแกไม่มีอาชีพไม่มีงานทำไม่มีรายได้อื่น
ญาติแจ้งแบบนั้นแต่เป็นการสันนิษฐานเอาไว้เฉยๆก็มีความเป็นไปได้เหมือนกันเพราะว่ามันเป็นรายได้เข้าบ้านทางเดียวที่แกมี
ครับ